ว่าเพลนเล่นสไลด์ซักเล่าสุดหม่ละลายไม่กว่าเดิมชาวสวนชาวนาชาวไร่บอกใช้แล้วถูกใจดอกคนใหญ่เลือกเกินพี่น้องไทยช่วยกันใช้อิมซีพี่น้องไทยช่วยกันใช้อินซีนผลิตมากมีแทมปลอดไทยเลือกเกินสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มเตรเกษตรย่างยืนมาติดตามผลการทำงานของ3เกลือแพนสูตรใหม่ ซึ่งประกอบไปด้วยวัวแพนอะมิโนวัวแพนไขโตัวซานสูตรโอลิโกแซคคาไลใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารเพิ่มประสิทธิภาพทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้ครับเรามาติดตามผลการทำงานอยู่ที่หมู่สามครับบ้านปักคลองตำบลละมออำเภอนายงจังหวัดตรังที่นี่ครับเจ้าของสวนปลามครับเขาปลูกปลามไว้จำนวน15ไร่อยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่ามีปลามอายุ8เดือนใช้3าเกลือวัวแพนสูตรใหม่ มาตั้งแต่ปามเรียกว่าเริ่มต้นปลูกแล้วเขาบอกว่าปามเนี่ยปัญหาเริ่มต้นก็คือต้องทําโครงสร้างปามให้แข็งแรงตั้งแต่ครั้งแรกที่ปลูกไปเรื่องของเรื่องก็คือต้องทําให้ยอดแข็งแรงและที่สําคัญถ้ายอดไม่แข็งแรงมแมลงจะมากัดกินใบซึ่งใบของปามเนี่ยครับเป็นที่ชื่นชอบของมแมลงมากถ้ากัดกินไปโครงสร้างต่างๆก็จะเสียหายวันข้างหน้าครับพลายปา์มก็จะเล็กลงผลของปามก็จะเล็กลง ผลผลิตที่ได้ก็เรียกว่าสูญเสียเสียหายกันทีเดียววันนี้ครับมาดูแลปาล์มตั้งแต่ต้นเล็กๆเ,เพื่อที่จะเติบใหญ่ไป3ปี4ปีให้ผลผล,ผลิตมากมายมหาศาลเป็นอย่างไรนั้นมาพบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์3เกลือวัวแพนสูตรใหม่ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับนี่คือเจ้าของสวนปลาล์มอายุ10เดือน15ไล,<ะ>ล่บอกชื่อเสียงเรียงนามด้วยครับผมชื่อปาลมุนยงครับปาล์มบุญยงครับขอเรียกสั้นๆว่า บบาลมบบานมนะครับบบาวลมนะครับอีกท่านหนึ่งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์3ามเกลือวัแพ้นูตรใหม่บอกชื่อด้วยครับผมผมวริศสมคิดครับครับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ใช่ไหมครับครับพี่วริศครับขออนุญาตเรียกว่าที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์นะครับครับทไมถึงพาผมยังสวนปาล์มแห่งนี้ครับพี่วริศครับอ่าครับก่อนก่อนจะบอกกับก่อนหน้านี้ครับนารมก็ปลูกตุเรียนอยู่ด้วยอ๋อก็ตุเรียนของนารมอ่ะไม่เจริญตบโตกิ่งเล็กต้นเล็กแล้วผมก็ได้ เอาคู่ของเราอะมามามาให้ใช้ดูก็ใช้ไปตอนนี้กิ่งเริ่มโตผลผลิตก็น่าจะได้ปีหน้านี้ครับอ๋อครับก็หมายความว่าบาวลมไปติดใจกับการใช้กับทุเรียนแล้วครับโดยมาแนะนําและเรามีความรู้เรื่องสวนปลาล์มอย่างไรถึงมาปลูกปลาล์มอายุแดเดือนเนี่ยครับปลูกเป็นการทดลองเป็นการทดลองครับเรารู้เรื่องไหมว่าการปลูกปลาล์มเนี่ยมันมีเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่รู้เรื่องครับไม่รู้เรื่องครับและทำไมตัดสินใจไปปลูกตั้งสิบไร่เป็นการทดลองดูทดลองดูครับเรารู้ไหมว่าปัญหาของปาล์มเล็กอะมันมีอย่างไรมีเยอะปัญหามันมีอะไรบ้างเล่าให้ผมฟังหน่อยเถอะมาเร็งใหญ่ด้วงลงยอดอย่างนี้ตั้งแต่เล็กๆเลยครับอ๋อมันชอบยอดอ่อนอย่างนั้นเหรอครับชอบยอดอ่อนถ้ายอดอ่อนก็เหมือนคนเนาะครับชอบอะไรอ่อนๆเนีแข็งๆเราฟันไปค่อยดีนะครับมือนกันตอนนั้น ทำไมเราไปสนใจเรื่องยอดอ่อนของต้นปาล์มว่าถ้าโดนมแมลงกัดกินแล้วในอนาคตมันจะเกิดการเสียหายทางผลผลิตครับโครงสร้างของปลามมันเสียหายพอโครงสร้างความเสียหายเท่าที่ทราบมาก็คือว่ายอดปาล์มเนี่ยนะครับเป็นต้นกําเนิดของใบต่อต่อไปถูกไหมครับ,รบใบมันก็จะปรุงอาหารเก็บอาหารไม่ดีถ้าใบแรกๆเขายอดแรกๆเนี่ยโดนมแมลงกัดกินแล้ว ก็เรียกว่าใบมันก็จะไม่ยาวต่อไปถูกไหมครับ,รบยอดก็สูญเสียหายการเจริญเติบโตก็ลดลงไปลลงถูกไหมครับ,รบในอนาคตพอ3ปีทลายปามอาจจะลดลงไปด้วยถูกไหมครับเพราะจากการที่ต้นไม่โตอันนี้ครับผมมาถามเลยตอนปลูกแบบทดลองนะนะครับเราเริ่มใช้3เกลือเวอร์แพนนะ อะไรมาเริ่มต้นก่อนในการใช้ไม่ว่าจะเป็นอะมิโนไคโตัวซานคู่หูนี้หรือหญิงเกษตรครับมาใช้อย่างไรเล่าให้ผมฟังโดยละเอียดต่างหญิงเกษตรช้รองก้นหลุมก่อนแล้วหลังจากปลูกแล้วก็ใช้คู่หูนี่ใช้คู่หูฉีดก็ฉีดพ่นเลยฉีดพ่นเลยพอรองก้นหลุมด้วยหญิงเกษตรถูกไหมครับจากนั้นก็ใช้คู่หูมาจันจร์นะครับ ผสมท่ายังไงครับใช้2ช้อนครับสงช้อนตก็น้ํา20ลิตรอะมิโนใช้2ช้อนน้ํา20ลิตรครับไคโตซานนะครับก็2ช้อนเหมือนกัน2ช้อนเหมือนกันไคโตซานก็2ช้อนเหมือนกันอะมิโนก็2ช้อนเหมือนกันในปามเล็กวิธีฉีดทํำยังไงครับพ่นยอดใบและรอบพื้นดินด้วยทั้งยอดทั้งใบนะครับแล้วก็คอปามคอปามลงพื้นดินด้วยลงพื้นดินด้วยกี่วันต่อครั้งครับสำหรับปาล์มเล็กเนี่ยสิบห้าวันสิบห้าวันครั้งอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยไปเรื่อยๆตัวนี้อายุ10เดือนความแตตก่่าางงงยัไเห็นว ชาวบ้านแถวนี้เขานินทาเราว่ายังไงบ้างมลาดามเยอะปลาดามันยังไงชาวบ้านเขาที่เขาปลูกปลาเหมือนกันเขาบอกเราว่ายังไงบอกว่าโตกว่าของเขาเครับอายุเท่ากันอายุเท่ากันครับโตกว่าของเขาครับเขานินทาเราอย่างนั้นครับครับซึ่งมันเป็นการนินทาที่ว่าดีมากเลยนะครับพอโตกว่าของเขาก็หมายความว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยแตกต่างกัน แต่ต่างกันเยอะถ้าปามเล็กๆอย่างนี้เขาบอกว่าถ้ากลุ่มที่ใช้เคมีในการบำรุงดูแลเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีเลยก็ตามทีเขาบอกว่ายอดมันเนี่ยบางทีหักของเรามีบ้างไหมยอดหักไม่มีไม่มีไม่มีรับไม่มีนะเคยกังวลไหมเคยกังวลครับแต่ว่ามีบางสวนที่เห็นว่าใช้เคมีถึงขั้นที่ยอดปามหักมีไหมมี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 ใช่ไหมอันนี้ก็หมายความว่าเราโล่งใจว่ายอดปามของเราไม่มีหักท่านอย่างนี้เราสักกี่อีกกี่ปีจะให้ผลผลิต ประมาณสามปีนะครับครับที่ต้นของเราบางต้นนี่เขาบอกว่าเห็นเริ่มแทงนกแล้วครับเหรอครับจริงเหรอครับมันมีไม่สิบเดือนแล้วแทงนกเนี่ยไม่มีไม่เคยมีมีแต่แปลงนี้ครับเหรอครับไม่สิบเดือนแล้วแทงนกแล้วครับเราเราเราแปลกใจไหมแปลกแปลกแค่นี้ก็ถือว่าเป็นที่ถูกใจครับถูกใจละสําหรับผู้ปลูกวนปาล์มนะครับแล้วก็ผู้ที่จะเรียกว่าปาล์มเล็กตั้งแต่เริ่มต้น จนไปถึงการที่เรียกกันว่านะครับจะมีโอกาสได้ผลผลิตในวันข้างหน้าทลายต้องมีน้ําหนักแน่นอนมีมีมีถูกไหมครับครับบ่าวลมรู้จักคําว่าทลายเนี่ยว่ามันใหญ่มันโตมีน้ําหนักเนี่ยถ้าทลายละทลายหนึ่งเนี่ยเขามีน้ําหนักกันเท่าไหร่โดยทั่วไปมันอยู่ที่ระยะของปามอายุอายของมันด้วยครับอยู่ทีอายุอ,ายอ๋อถ้าอายุมาก ลายจะโตทลายจะโตครับไปตามอายุครับดังนั้นสิ่งที่เราเตรียมไว้เนี่ยสำหรับรออนาคตข้างหน้าถูกไหมครับครับถ้าเขาถือว่าปลาล์มเนี่ยอายุสูงสุดที่มันทําผลิตผลที่ได้น้ําหนักสูงสุดเนี่ยตอนสักกี่ปีประมาณสิบปีสิบปีนะครับตอนนั้นจะมากันแน่นทลายเลยลาเบลือบเบลอเลยนะครับอย่างเราถ้าเราใช้อย่างนี้เรามั่นใจว่าก่อนสิบปีไหมที่มันจะสามารถที่จะทําทลายได้ น้ำหนักขนาดที่เรียกว่าตอนอายุสิบปีของคนทั่วไปถ้าเรามีผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้จะดีกว่าจะดีกว่านะครับโอ้โห oh, oh, oh. คิดนิดนึงแต่บอกได้ความหนักแน่นว่าจะดีกว่าเพราะมันเท่ากับว่าย่นระยะเวลาการได้ผลผลิตที่มากขึ้นความภาคภูมิใจในการที่ได้เห็นการทดลองครั้งนี้ถือว่าเป็นการทดลองที่ถ้ามีระดับเกรดเเกรด B เกรด C เราให้การทดลองครั้งนี้ในปาล์ม15ไล่ของเราอายุ8เดือนเนี่ย เราให้เกรดของการผ่านครั้งนี้เกรดเท่าไหร่ครับเหมือนกับว่าเกรดเอเกรดเอนะครับครับไม่นิกถือเป็นความภาคภูมิใจนะครับให้คะแนนตัวเองแปลงทดลองของตัวเองให้คะแนนเกรดเอวามภาคภูมิใจนี้คือการใช้ผลิตภัณฑ์นะครับนั่นแหละครับอยากจะบอกว่าความภาคภูมิใจในการใช้ผลิตภัณฑ์กับพี่น้องชาวสวนปาล์มที่เรียกว่าเริ่มต้นการปลูกปาล์มนะครับเพื่ออนาคตข้างหน้าช่วยบอกเขาด้วยนะครับว่ามั่นใจในผลิตภัณฑ์ขนาดไหนครับมั่นใจรอยโปรตีน ที่ใช้ไออะมิโดเปอร์เมนนี่แน่นอนดีกว่ามาแรงก็ไม่กัดร,ร่วงก็ไม่ลงดินก็สมบูรณ์ปามก็เต็มตี้อย่างนี้วบายใจดีกว่าครับตรงนี้ครับแทบจะต้องไม่ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลครับครับโอ้โหถ้าไม่กังวลก็คือความไม่กังวลคนหมดกังวลก็คือสบายใจครับคนสบายใจก็จะมีแต่งเงินทองไหลเข้ามาเทเข้ามา เป็นพลังของการเกษตรที่ยัง่งยืนในฐานะที่ปรึกษาติพันธ์ครับบ่าววลิดนะครับมีอะไรอยากจะบอกพี่น้องนักการเกษตรที่เราไปให้คําปรึกษาใช้สามเกลอือเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่บอกพี่น้องด้วยเถอะครับผมก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนสมาชิกที่อยู่บริเวณนี้ครับให้ใช้คู่หูมหาจารย์ของเรายากจะได้ผลผลิตที่ดียังมีเงินกลับมาให้เราใช้ด้วยครับโอ้โห,โหครับ นี่ก็อีกหนึ่งคำพูดนะครับที่เรียกกันว่าขีดเส้นใต้ของความสุขความสำราญเบิกบานไร้กังวลถ้าอย่างนี้เกษตรกร,ร,กรไทยมีความยั่งยืนแน่นอนครับเพราะใช้ผลิตภัณฑ์ที่เรียกกันว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผล,ผล,ผลิตไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยต้องยั่งยืนขอยห้พลังใจเหล่านี้สู่เกษตรกร,ร,กรทั่วประเทศผู้ที่ปลูกปามโดยเฉพาะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปห่งความสุขครับความไร้กังวลนี้คือความสุขที่สุดข,ของเกษตรกร,เร,กรเราจะไปติดตามหาเกษตรกรมือใหม่มือใหม่ม หน้าใหม่ใช้ของใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆอย่างนี้ทั่วประเทศครับวันนี้เราทั้ง3ลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับสามเกลวอร์แพนสูตรใหม่ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกําไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนยั่งยืน